อันนี้นะคะ
ไหน ไม่มีไม่ได้ทำอะไร
คุณพ่อกับคุณลูกเข้ามาทำอะไรก็ไม่รู้ ทำอะไรคะวันนี้ พ่อมาทำพามาทำอะไร
พาลูกชายมาทำหล่อครับ แต่ว่าอาจจะหล่อเท่าผมไม่ได้ แต่ก็ จะทำให้หล่อที่สุดแล้วกันนะครับ
โอ้
พักผ่อนน้อยครับช่วงนี้ก็เลยต้องแบบ ต้องหาที่พึ่งอาศัย
อันนี้ก็มาให้พี่ซีดูแลให้นะครับ พี่ซีก็เป็น เจ้าของเลยนะครับ ผมเจ้าของชนาคลินิกครับ แต่ก็ให้พี่ซีและคุณหมอช่วยดูให้ว่า ต้องดูแลตรงไหนบ้างนะครับ
เราจะได้ทำ
หมอบอกทั้งหน้าแน่นอน ไม่มีที่ไหนรอดเลย
หมอบอกโอ้
หนัก
เยอะหน่อย